สวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ โอ้ เงาะใครล่ะนะ เจ้าซื้อมาวะ
คลิปกันเมื่อกี้เหรอ
ฮะ
อ๋อที่ทำคลิปกันเมื่อกี้
ยังไม่ได้ทำเลย
ฮะ แอนนายไม่ได้มาเหรอ
ฮะ
นู่นไปดูเต็มห้องเลย
เกิดอะไรขึ้นโอ้โห มาถึงก็เสร็จแล้ว
เรียบร้อย เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ววะ
เสร็จแล้ว
โอ้โห
แต่มาไม่ทันนะ
คลิปนี้เสร็จแล้วนะ เอฟ ซี ทุกท่าน มาถึงก็เสร็จแล้ว ไม่รู้เสร็จอะไร โอ้มีน้ำ
มีน้ำไปดูน้ำสิ
ฮะ เปิดเข้าไปดูข้างใน ให้ดูอะไรอะ
ของเต็มข้างในก็เต็ม
มีน้ำนะฮะ มีน้ำกินมหาศาล อันนี้คือน้ำดื่มนะ เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับต่อไปเราก็ดื่มให้หมดคนละขวด เนาะ
แอนนายดื่มหมดไหม
หมดไหม
ใครที่ดื่มไม่หมดขวดนี้นะก็ถือไปถือไปด้วย นะ
จะถือไว้
เพราะว่าเรากินน้ำในขวดเล็กก็ยังไม่หมดขวดใหญ่ก็เหลือ ทีนี้เราเอาขวดใหญ่ๆเลยนะ
ดื่มน้ำไม่เยอะดีต่อสุขภาพ
กระดกเลย
พี่นายวันละขวดอ่ะแนะนำ
วันละขวดแล้วให้เขียนชื่อไว้แต่ละช่อง นะอันนี้คือของใครหิวเมื่อไหร่ก็เปิดกิน ฮะ
มีถังนี่ประจำตัว
ใช่เป็นถังประจำตัว
ไปแล้วก็หิ้วไปด้วยใช่ไหมคะ
ไป
เขาบอกให้ไปดูข้างในมีอะไรเอ่ย
ไปไปไหนก็แบกไปด้ว้ย
โอ น้ำ นี่คือน้ำใจ
นะ อ้าวใน
นี่ด้วยโอ้โหมีอีกเหรอ
ดูข้างในอีก มีดูข้างในอีก
กุญแจระบบ automatic
ใช่
นะรุ่นนี้ไขไม่ยากนะดึงสลักก็จบเลยนะ โอ้ เดี๋ยวนะ
นี่นะ
นั่นมันคือ
เงาะ
ลำไย
โอ้โหไหนลำไย
เอาเอาเงาะเหรอ
ไหนใน
ใช่
นั่นมันคือมะเงาะ
นั่นคือมัง
ใครละซื้อมาเยอะขนาดนี้นี่
เอฟ ซ
อ๋อ เป็น
ี
เอฟ ซี จากต่างแดน
เอฟซี ของ ของบัส
ให้กับอ่าบาวบัตนะคะ เป็นสะพานบุญ
ฮะ
นำมาส่งที่นี่นะคะ
สองร้อยกว่าโล
นี่นะคะ
ล็อกกุญแจด้วยนะ
โอ้โหเดี๋ยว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 นับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอู้สิบถุง
อ้าว
และถุงละไม่ใช่ว่าถุงละน้อยๆนะถุงเบ้อเร่อนั่นน่ะ
ละสิบโล
ถุงละสิบโล
โอ้โหมังเงาะ
ค่ะก็
กินแล้วจะร้อนในไหมเนี่ย
ร้อน
ฮะร้อนด้วยเหรอ
เดี๋ยวนายไปบ้าน
โอ้โห
ไปฝากแดจังกิม
เอาไปกินนะ
ขอชิมได้ไหมเนี่ย
ไปฝากจะกินได้นะนาย
ผมชิมไม่เยอะหรอก
ต้องหาถุงใส่ให้นาย
โอ้โหมังเงาะ
ไม่มีถุงค่ะ
ฮะ
อือหือเงาะนี่คือเงาะโรงเรียนไหมเนี่ย
เออแต่มันไม่ได้ใส่กระโปรงนะ
โอ้โห
โอ้
อันที่อาจใส่กางเกง
และไม่ได้
มันมัน
ก็ได้
ใส่เสื้อขาวด้วย
อือหือ
แอนไนไม่รู้ว่าเป็นเงาะโรงเรียนหรือเปล่าเพราะไม่เคย
อือหือ
ไม่ใช่ไม่ใช่เงาะสีนะ
เห็นไปโรงเรียน เอาอีกแล้ว
ฮะ มีอะไรมาส่งอีก
อ้าวมาอีกแล้ว
โอ้โห วันนี้รู้สึกว่าจะมีข่าวดีกันสนั่นหวั่นไหวเลยนะฮะ ของมาส่งลุงพันธุ์
ลุงพันมารับของ
อือหือ โอ้ มาที่เสานี่ก็เจอเงาะอีก
เออ
มาเสานี้ก็เจอเงาะ
ได้
มาตรงโน้นก็เจอเงาะ
ใช่
งานนี้เราไม่กินข้าวเที่ยงแล้วเรากินเงาะนี่แหละ
มีแต่เงาะทั้งนั้นเลยนายเอ้ยหน้าเงาะก็มีเงาะ
โอ้โห งานนี้เราจะได้เงาะกินกันแบบสนั่นหวั่นไหว
ได้
โอ้โห เจ้าจะใส่ถุง อือหือคอยไม่กินแล้วคอยจะกินเงาะ
นายอย่าพูดอันนี้ก็จะไปฝากยายจำกึม
หือ โอ้ขอบคุณครับ
นายต้องกิน นายต้องกินอยู่นี่ นายเอาท้องมาจำกึมไม่ได้เอาท้องมา
มี มี มีฝากได้ยังกึมด้วยนะพี่น้อง
ใช่
อือหือ เงาะเขาหวานดีเนาะ
สดจากไร่ครับคุณนาย
หวานมากเลย
ครับส่วนอยู่กันเหลือง
คนอยู่ก้านเหลือง
อือหือ อร่อย อร่อย
อันนี้จะไปฝากจำกึม
สบายดีถูกเลย
ให้นายเอาไป
ยายโจ้ก็ใส่ถุงให้ฮะ
ได้
ขอบคุณมากครับผม
เจ้าจะให้ใส่ถุง
เอาหลายดอกมันกินบ่หมด
ยายจำกึมนะคะ
ไว้นี่ละ
ยายจำกึมไปกินที่บ้าน
พอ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  พอแล้ว กินบ่หมด กินบ่หมด โอเค ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับไปกินข้าวเที่ยงนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ ก็ตอนนี้ก็เที่ยง ครึ่งแล้วนะฮะเอ้า
ฝากจำกึม
ขอบคุณมากนะ นี่เดี๋ยวจะไปฝากภรรยา
จ้า
นะ
อ้าว
เพิ่นใส่เพราะละลามันลายแล้วทำนี่
นายไทยบ้าน นายไทยบ้าน
อัน
เอากับข้าวให้ นายหน่อย ข้างบนน่ะปลาน่ะ
ฮะ บอบเอาบเอาบ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกิน
อ้าว เอาไปเลยลูกเอาไปเลย
ฮะ
เอาไปตัวหนึ่งก็ยังดี
อ่ะ คลิปนี้ก็นะ โอครับผมครับครับ ขอบคุณมากครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะ เอฟ ซี อัน อันนี้มาจากไหนนี่มังเงาะนี่
มาจากนู้นจากดงหลวงกกอก
บ่อัน เอฟ ซี ผู้ใดละเพิ่นเอ่ยน้ำอยู่บ่
เอฟ ซี จากคุณแตงโม
คุณแตงโม
จากต่างแดนครับ
โอ
ไม่รู้ประเทศไหนก็ไม่ไม่บอก
้ คุณแตงโมประมาณกิโลนะ
ร้อยเก้าสิบกิโลมาลงที่นี่ครับ
ร้อยเก้าสิบกิโลโอ้หนักกว่าโตข่อยอีก อาดข่อยยังแปดสิบโลนึงพี่น้อง
มันหอร้อยเก้าสิบตัว
โอ้ นี่ บักเงาะพี่น้อง เงาะนี่คือโรงเรียนไหมเนี่ย
เงาะชมพูครับ ผมไม่ได้ไปโรงเรียนเรื่องของเงาะครับ
เงาะมันไม่แม่นเงาะโรงเรียนบ่ อย่างละทั้งปุ่น
ไปเท
อ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ